ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นทำงานอย่างเดียว
รวย รวยรวยรวย รวยแล้วเว้ยรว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 ย
ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่นทำงานอย่างเดียวไม่ยุ่งเรื่องคน
รวย
แม่ออนดีใจอะไรอ่ะ
ทองหล่นทับ พระเจ้าชูดแม่
เดี๋ยวนะแม่
เรากำลังจะรวย เรากำลังจะรวย สาธุ บุญเก่าบุญใหม่กรรมใดเวรใครนะส่งผลให้ฉันได้ร่ำได้รวยให้ทองก้อนนี้เป็นของฉัน ปัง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 
เดี๋ยวนะแม่โชคไม่ได้เลือกแม่ค่ะมิจฉาชีพเขาเลือกคนหัวอ่อนค่ะไหนจับเข่าคุยหน่อยสิ
คืองี้เมื่อคืนนะแม่ฝันว่าปลาวาฬบินได้แล้วบินนะลงมาบอกแม่ว่าโชคใหญ่จะหล่นทับ
แม่นั่นมันยานอนหลับที่ออกฤทธิ์ค่ะไม่ใช่ลางบอกโชคเนาะตั้งสติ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 
นี่เล่น TikTok บ่อยเนาะ ตั้งสติตั้งสติตั้งสติว้ายไม่ห้ามกันเลยสิสายเข้าแม่ขออนุญาตกดรับเงินแสนก่อนนะลูก
รับสิรับสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จากธนาคารนะคะ
ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอกนะแม่
ง่ายค่ะ คุณได้รับรางวัลใหญ่ให้กดลิงก์ใน ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ทำไรอะ
ธนาคารไม่มีนโยบายทางด้านนี้นะคะ
เฮ้ย นี่ฉันเกือบโดนหลอกแล้วเหรอเนี่ย ใครโทรมาเนี่ย ฮัลโหล
ตั้งสติ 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 ตั้งสติ
เอาถือดิ
ตั้งสติ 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 ตั้งสติ
แม่จะพาหนูกับน้องกล้วยไปไหนเนี่ย
จะพาไอ้บุกลักมิจฉาชีพมันกล้าได้ยังไงมันหลอกเงินฉัน
แค่นี้เรื่องกล้วยๆใช้ชีวิตง่ายได้ทุกวันแค่ใช้ krungsri อย่าลืมไปใช้กันนะ
krungsri ชีวิตง่ายได้ทุกวัน